พี่เบิร์ดโดนยิงอ่ะ เสือโผล่
โอ้ยนะ
เออ
หลังนะ
มันเห็นเสือเว้ยพี่เบิร์ด
ฮะ
มันเห็นเสือ
เสือพี่เบิร์ดเนี่ย
พี่เบิร์ด
อะไรวะ
เสือข้างหลังก็
ลองไปอยู่ตรงต้นไม้ดิ
พี่
อุ้ย มีหมีน้อย
เท็ดดี้ เท็ดดี้แบร์
เห็นเห็นไอ้นี่ยังไอ้สัตว์ใหม่อ่ะ
หมากับแมว
ก็น่ารักอ่ะ
เออ
เออโคตรน่ารักเลย
เออ น่ารักอ่ะ
เนี่ย
น่ารักอ่ะ
หมาหมาน่ารักมากเลย
น่ารักอ่ะ
ชิบะ
อยากเลี้ยงพันธุ์นี้เลยชิบะ
เดี๋ยวคอยดูนะวันไปเที่ยวอ่ะคอยดูผัวเมียคู่นี้เขาจะร้องเพลงคู่กัน
เออ อ่า
โอ้แม่นกเขากูจุ๊
พี่เป็นหนุ่มนะ
จุ๊กู
เอาเพลงนี้เลยเหรอพี่
<laughs>
โอ้
เหมือนเหมือนมีเรื่องอะไรอ่ะ
แม่นกเขา จูกุ๊ก จูกู
นกเขาจุกกูจุกกูอย่างเงี้ย จุกกูนะครับ ไปแตก
เดี๋ยวเตรียมอะไรไว้ด้วย
เก๋เธอก็เป็นได้แค่ ได้ได้แค่ชู้แหละ เธอจะสู้อะไรกับเมียคนแรกเขาได้ เธอต้องเตรียมบอดี้
ถ้าเธอรู้แล้ว
อืม
เธอสิเลือกอยู่บ่
เมื่อคืนเขายังทิ้งหนูได้ลงคอเลยพี่เบิร์ด
<laughs> อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู <laughs>
เขาเขาปล่อยเราเคว้งมาแล้วพี่เบิร์ด หนูก็รู้ว่าพี่อะก็พูดไม่ออกเหมือนกัน หนูเข้าใจคนเราหัวอกเดียวกันพี่
กลับตัวก็ไม่ได้จะไปก็ไม่มีทาง
คือเราเสียศูนย์มากเลยเมื่อคืนเราไปไม่เป็นเลยนะพี่
จะสวยมาก
เออ
ยังไงดีว่า เอาวะไป
เกิดอะไรขึ้น
เออ ไม่บอก
แล้วตอนตอนที่พี่ไปอ่ะตอนที่พี่ไปอ่ะแล้วพี่ไปพิมพ์ในแชทบอกว่ามามาแล้วอ่ะหนูนึกว่าพี่อ่ะบอกตาอีกกับพี่เบิร์ดว่ามาแล้วไง แล้วหนูก็รอพี่พี่ก็ไม่มาหรือว่าพี่ว่าบอกว่ามาเวลวะหนูก็เข้ามาเวลไปหาพี่เจอพอดี
เออก็เก่งเนาะเก๋ก็เก๋ก็เก่งเนาะ
โอ้
โอ้ยพี่หนูอยู่กับพี่มานานเท่าไหร่แล้วหนูเรียนรู้จากพี่มาเยอะ มาเรียนรู้อย่างเดียวด้วยติดมาหมดแล้วด้วยตอนเนี้ย
ติดเนาะติดเชื้อหมดแล้ว
เออ
มีคนไหนมาอีก
จาก จากขวาเป็นซ้ายจากซ้ายเป็นขวาแล้วเนี่ย
Watch out! Watch out!
โถแล้วไปทำไมอ่ะ
บอก
เอาแล้ว
โคตรโหดเลย
นี่เป็นไง
อ่อนด้วยอ่อนด้วย
แป๊บหนึ่งพรวด อุ้ย ลงไหนกัน ลงไหนกัน
เก๋เข้ามาบ้านนี้แล้วใช่ไหม
บ้านไหนยังไม่เข้าเลย
ไปไป
บ้านซื้อของอ่ะ
บ้านหนูยังไม่เข้าเลยนะ ยัง
ไปทางเก๋ก่อนไปทางเก๋ไปอย่าอย่าลงนั่น เพราะมันเป็นเส้นผ่านทางผ่านการบิน อย่าเพิ่งเข้าอุโมงค์ เดี๋ยวเกมอีก อย่านะเพิ่งสามสิบเจ็ดนะแมตช์เดียวนี้หายไปทั้งวันเลยนะ
อืม
หกสามหกสาม
หมวกสาม เอา
I got supplies.
ได้ยังเก๋ได้ยัง
I got supplies.
อ๋อแต่อีกเลือดแดงอะไม่ปั๊มยาเหรอ
เบนต้องวิ่งเฉียง
ทำไมอะ
ตีนเยอะ
ตีนเยอะ
พี่เบิร์ดได้นี่ยัง เอ็ม โฟร์ อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา เล่นเลย
แอนสกาเล่นนะ
ใช่ใช่ พี่เล่นสกาก็โหดอยู่ เข้ามา เล่นเขียวอ่ะ
ฝั่งโน้นแต่อีกคนเยอะมากอะ
ฟามัดเลย
อามัดไม่ไหวว่ะ
เจ ดี พี
I got supplies.
ได้แล้วจ้ะ
I got supplies.
มันนอนแองแมงอยู่พี่
ในน้ำเบนซ์เบนซ์ในน้ำเบนซ์
Marked a location. Marked a location.
เนี่ยลอยไปแล้วล่องลอย
ตายไหม
ไม่เนี่ยมันลอยอยู่ เนี่ยมันมุดน้ำไปแล้ว
Watch out. Watch out.
อ้ามีมีเพื่อนมันมีเพื่อนมันมีเพื่อน
เอ้ ย
มันมีเพื่อนมันมีเพื่อนปากับปาสมองให้หน่อย
ไม่มีสมอง อุ้ยตายตายตายอีเอ้ย โอ้โดนสไนอีก
อยู่อยู่อยู่อันนี้ก็มีนะ
Watch out. Watch out.
กด
โดนสไนพี่เบิร์ด เข้าเข้าบ้านเข้าบ้านก็เออ
โอ้โห
มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้วพี่
ลงในเมืองแล้วเก๋
โอเค เป็นเราอีกแล้วเหรอ
อะไรตายยกตี้อีกอะ อะไรวะ
ลงไว้ไม่ให้ไม่มีตัวนะ ขอเลยนะ
ลงไปแม่งพวด
ไม่กระตุกจังเลย
ปวด คะแนนที่สะสมมานี่หมดเกลี้ยงเลยนะ
I got supplies.
ถ้าเมืองใหญ่มันยังไม่มีคนลงใช่ไหม
อืม ทำไมมันไม่ค่อยมีคนลงวะเก๋ ผมไปลงเมืองสีส้มกันหมด
เออ มันไปมันเริ่มลามไปทางเราหมดแล้วพี่ ตอนนี้ ปกติทางเราไม่ค่อยมีตัววิ่งมาตอนนี้แม่งประจำการหมดแหละ
Marked a location. Marked a location.
ในบ้านเนี้ยมีเสียง
บ้านไหน
ไปไหนไปไหน
Marked a location. Marked a location.
ยิงยิงพี่เบนนะ
นี่ไงโอ้ยแม่งเอ้ย
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวเราไปช่วย
มันมาแล้วชาร์จ อ่า มันอยู่บ้านบ้านนี้เลยเนี่ยบ้านหน้าเนี่ย
Marked a location. Marked a location.
แต่แม่เพิ่งมา แล้วแม่เดินอยู่แม่ถึงบ้านแล้วแม่
พี่อยู่ไหนเนี่ย
มันขึ้นข้างบนหลังคาแล้ว
มานี่มานี่ตรงเนี้ยปลอดภัย เฮ
กูเล่นกั้นเป็นทีมไปไป
Awesome. Awesome.
มีรถมาจอดนะ
มีรถมา
Thanks. Thanks.
ผัวหนูผัวหนูพี่
Awesome. Awesome. Awesome.
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
Awesome.
มันเพิ่งลงมาเหมือนเราหรือเปล่า
มันเพิ่งลงมาเหมือนกัน
แป๊บนึงนี่
พันยาเลย เก๋ได้ดีพียัง
ยังเลยอ่ะหนูได้สกา
เนี่ยดีพีที่พี่เนี่ย
พ่อนี่มา
ใช่ไหม
เนี่ยดีพีที่พี่เนี่ย
นี่นี่ว่า
อ่ะ
เอาถุนเขียวอย่างเดียว
อันเนี่ยทิ้งให้แล้วเนี่ยกระสุนเขียว
เอาให้น้องเลย
เออไป
Awesome. Awesome. Awesome.
เปิดไปถึงปุ๊บแม่แม่รออยู่หน้าบ้าน
แม่บอกไม่ต้องละ
ไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องไปอีกเลย ถึงแล้ว
หายาก่อนยายา
แล้วอีกทำไงวะ แล้วอีกก็ให้ป้า ให้ให้ป้าตาเดินเดินไป เดินกลับไปไปที่เดิมแล้วอีกก็ไปรับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยถอย
อะไรเราอัดอยู่นะ เราอัดอยู่นะ กลับมาดูย้อนหลังได้นะ
มันบอกว่าจะนินทาอะไรมันอะระวังนะมันอาจอยู่นะมันมันดูย้อนหลังได้นะมันบอกเงี้ย ไอ้นี่มันร้ายพี่
เออ ไอ้หนุ่มนี่มันร้าย
อืม
หายาไม่มีเลยว่ะ
ยาอะไรอะ
แย่แล้ว ยาใหญ่ยาทุกยันเลย
ยาใหญ่เหรอ หนูหนูมีหกอันอะเดี๋ยวแบ่งหนูได้
อะไรหนูไม่อันอย่าอย่ามาแบ่งหนูได้
มาแบ่งมาแบ่งพี่ ลิ้นมันก็อาจจะพันกันนิดนิดหน่อยหน่อยๆไป
ครับ
ทิ้งให้แล้วนะพี่เบนซ์ พี่เบิร์ดอยู่ไหนวะ
เจลตะเกียว
พี่อยู่ในบ้านซื้อของ
คือประเด็นเราจะหาเราจะหาที่ดักตรงไหนไง
นี่ก็ได้เค บ้านซื้อของก็ได้ มันยังอยู่ในวงอยู่
งั้นเดี๋ยวดูเดี๋ยวหนูอยู่ข้างๆพี่แล้วกัน
เก๋ฝากดูน้องด้วยน้องวิ่งไม่ถูก
อุ้ยเย็ดแม่ ตกใจ
เดี๋ยว
ตกใจ
มีเบิร์ดมีเด็กอยู่
อุ้ย ปล่อยกูปล่อยเมาส์เลยปล่อยจอยเลย ตกใจ
ขึ้นขึ้นบนบ้านก่อนก็ได้
เอาเอาน้องไปด้วย
มาพี่มาพี่
ประตูเยอะเกิน
ขึ้นข้างบนก่อนไหม
ข้างบนมันขึ้นได้ไหมล่ะ
ขึ้นตึกนู้นอ่ะตึกใหญ่อ่ะ
ตึกนี้ก็ได้นะ พี่
Watch out! Watch out! Watch out!
เนี่ยตึกเนี้ยตึกที่มีดาดฟ้า หนูว่าขึ้นตึกดาดฟ้าก็ได้
เบนเบนต้องประคองชีวิตตัวเองอ่ะ
Watch out!
อันเนี้ย ทางเนี้ยตีนเพียบเลยยิงกัน
ขึ้นตึกที่มีดาดฟ้าตึกตรงกลางมั้ย
ใช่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 ตึกตรงกลางเนี่ยตึกที่หนู mark อะมีดาดฟ้าอยู่อะมาตึกนี้กันก็ได้มา
คนเยอะมากอ่ะ
อืม แต่โคตรเยอะ
อยู่ตู้เดี๋ยวเบนเดี๋ยวยุงเข้า ชิบหาย
อ่าไอ้ผ่าเขาไปอยู่นู่นกันหมด
ถ้าจะยิงพี่เบิร์ดมาบ้านเนี้ยได้นะบ้านแดงๆข้างหน้า
Watch out!
หรือว่าพี่เบิร์ดจะยิงดาดฟ้าก็ได้แล้วแต่
อ่าอ่า
โห ไม่เหลือเยอะจังวะ วงกระติดเดียว
จะตายตายกันมั่งหรือ
บางทีก็อยากจะบอกมึงตายๆกันบ้างก็ได้ อื้อหือมีทุกทาง
มีทุกอารูนูขุนขน
เนี่ยไอ้พี่ เบิร์ดมันยิมันวิ่งอยู่
Watch out! Watch out! Watch out!
โอ้พี่เราต้องไปอ่ะ ออกซ้ายไหม
ซ้ายได้นะ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายคีย์บอร์ด
เออเออ
เออ
เพราะขวาน่าจะมีหลายตัว ชิบหายซ้ายก็มี
ซ้ายก็มีว่ะ ต้องขวาว่ะเก๋ ขวาอ้อมอ้อมขึ้นขึ้นโดมขวาอ้อมขึ้นโดม
เอาจริงดิ
ไม่อ้อมจากข้างหลังเลย
อ่าฮะ
ไล่ตูดมันไป
ระวังระวังด้วยนะ เพราะว่าตรงโดมมันได้ยินเสียงยิงกันอยู่ แต่เราต้องรีบวิ่งแล้วแหละเพราะว่าวงมันบีบแล้ว สิบเจ็ดวิเองพี่ ปาสโมกก่อนแล้วกัน
เบนซ์มึงต้องมาครองชีวิตมึงนะเบนซ์
<laughs> โคตรกำชับเลยอะข้างหน้าเลยพี่
นั่นไงว่าเชียวโดม
วงแรงมากอะ โอ้โหโอ้โห
Awesome. Awesome.
โอ้โหไม่ได้ มันดักรอกันเพียบเลย
อืม
สิบเอ็ด
โอ้บวกกันตีนหนึ่ง
อืมบวกแปด
เบนซ์ครับอีกเหลืออะไรเบนซ์
บวกแปดเหลืออีกสี่
โอ้โหเย้ย เย็ดเป็ดเอ้ย
โอ้โห อีกนิดเดียว
เหลืออีกสี่
ยกทีมเลย หมอบ เราเสียเปรียบอะ
ล่วงเป็นผักเลยอ่ะ
ลงเป็นผักเลย
ไอ้น้อง ไอ้น้องทามเหรอ
คิดอะไรรู้ปะ คือแบบว่า วันไปเที่ยวนะหนูอยากให้เห็นความสยองของผัวหนูอะหนูจะให้พี่เบิร์ดกับพี่เบนซ์ไปนอนกับมัน
จะดีเหรอ
นอนด้วยกันไปเลย
เก๋มั่นใจเปล่า มั่นใจเปล่า
ตื่นเช้ามาไม่
แต่อ่า
คนไหนเป็นผัวเป็นเมียก็ไม่รู้
น่าจะเป็นรถไฟอ่ะ โอ้โห
จากที่จะให้ไปดูความสยองของผัวไปได้อะไรมาไม่รู้ กลับบ้านมามาบอกเลิกหนูว่าทำไงเนี่ย
ไอไอสย ไอสยองไม่ใช่หรอ พี่พี่อะมันอาจจะไม่เจอความสยองแต่เก๋อาจจะเจอความสยิวอ่ะ ให้ให้พี่ไอเบนซ์อีกไปนอนด้วยกัน แล้วเก๋ก็แอนนอนด้วยกัน อ่ะ นอนอ่ะสามคนเก๋บอกว่าจะให้เห็นความสยองของอีก แต่พวกแอนกับเก๋อาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ อีดอก มึงไปไกลเลยนะ เช้ามา
เช้ามาผัวเปลี่ยนมาผัวเปลี่ยน
เช้ามาหัวเปลี่ยน อีดอก
เออมันอัดเออมันอัดไว้อยู่ป่ะน่ะ
เหรอ
อ้าวปิดปิดปิด
เนี่ย